สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบพ่อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ส้มเนื้อห่อตองพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> มันสิลืม
ส้มเนื้องัวจ้ะพี่น้องจ้าห่อตอง
แต่แซ่บแต่แซ่บกันเราได้ว่า
ปื๊ดดอกพริกคือมีดอกพริกจ้ะแม่
โอ้ยกินโลด
แดงจึ้งครึ่งอยู่
ฉันบอกให้เจ้าซื้อบักพริกดิบมาเป็นหยังคือบักพริกแดงมา
มันบ่มี
โอ้ยพริกอร่อยมาเด้อ มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน อู้กำลังเป็นพี่น้องน่ะ
ป๊าด ห่อเองเด้อจ้ะพี่น้อง
ห่อเองจ้าซื้อเนื้อมา100
ห่อเองจ้ะพี่น้องจ้า
ไปซื้อเพิ่นมันบ่ได้จังมัก แม่เกียวก็สิเปิดให้เบิ่ง
แม่เพ็ญห่อสู่กินจ้ะพี่น้อง
เด้อ
ป๊า
แซ่บๆนำกัน
ดคือแดงแต่แซ่บจ้ะ
เอา
จ้ะ โอ้ยจ้ะ
มา กินสองหมกนี่ก็พอแล้วล่ะ
มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
ได้8 ห่อซื้อมา100จ้ะเฮ็ดเอา อุ้ย
กินเลยแม่อ๋อโถ
โอ้
นี่ไง แซ่บบ่จ้ะ
ก็แซ่บอยู่
แซ่บเลยจ้ะ
เอาพริกเผ็ดเด้อ ให้กินหลายเด้อ นะพี่น้องบ่ได้ โซ่สิพี่เก้ กินข้าว กินข้าว
มาพี่น้องจ้ะ แซ่บน้ำกัน
เป็นไง โอ้ยพี่น้อง จ้ะจ้ะ แต่จ้ำกับหุ่น ห่อนเผ็ด อะไรกินแค่นี้มันรวยใช่ไหม
ดาดดินเจ้าๆเนี่ยเทียมจ้ะ
มันแกแบบมากิน เคยขันบ่แม่
เคยจะโดนนะจ๊ะ โดนโดน
ขันไปยังไง
มาติมไว้หลายมือไปแล้วคนเปลี่ยนนะจ๊ะ
ลองขันที่สั่น
นี่หยอกเป็นเลยแม่
แซ่บป่ะ
แซ่บจ้ะ
เอาโอ้ยแซ่บพี่น้องจ้ามากินแซ่บๆนำกัน ได้พอ ใส่กันกับกระเทียม
อืม
บ่มีผักดอกจ้าบ่ได้ซื้อมา
ทอดมัน
พี่น้องเนี่ย เอาไปให้ลูก เผ็ดแห้ง พี่ก็กินทีละหน่วย กินเหมือนว่าสั่นขันเฮาบีเฮานั่นจอมันยังสิเหรอจ้ะพี่น้อง ถ้ากินบ่หมดมันสิเน่าเนาะแม่
สีเป็นตะหวานตะหวานดอกพริกก็ได้จ้ะโอ้ยใส่เข้าไป ต้องห่วง เผ็ดคือเก่าจ้ะ
แซ่บบ่บัดเนี่ย
อืม อืมกรอบ เจ็บมาจ้ะ
กินหมดก่อนแม่เจี๊ยบก่อนมาพี่น้อง
อืมกินแล้วจ้ะ โอน
นี่มันจะฮักแล้ว ย่องอยากย่องกิน
จ้ะ
พูดว่าอีหยังก่อน มีน้องให้อันหยังก่อน
น้องให้ก้อยอ่อย บ่
มีผัวให้ซอยย่อง
น้อง
มีน้องอีหยังก่อน
น้องให้ก้อยอ่อย
แซ่บ
เอาซื่อๆนะก่อนนะ
มันบ่ได้เด้อ10 บาทนี่
บ่แล้ว จำสองห่อเลยจ้ะ
ซ้ำมัน สามห่อจ้ะ สามสี่ห่อ เฮ้ยแปลงอย่างซื้อมั้ย15 บาท
เฮ็ดเองได้กินหลาย แซ่บพร้อมจ้ะ
ห่วยเผ็ดเดียวเนาะ
ว่าจะกินหลายบ่พริกนี่
ฮะ
อืม
เข้าซื้อเด้อพี่น้อง
ซื้อเป็นถุง
ห่วยเผ็ดก็เริ่มสิเป้าไปฮ้อนแล้วเด้อ แกไปติดใจรสชาติไม่เป็นไง อุ้ยอุ้ย แน่ น้องกินแล้วน้องก็หิวนอน
จ้ะ
บ่เห็นมา
บ่เอา
คือบ่
แม่บ่เอา
โหย มันคือเผ็ดแท้บัดน่ะ ขอน้ำนิดนึง ตาสิหลับแล้ว พี่น้องจะเอาหนูบัง กินไม่ได้ห้องให้หายหรอก ต้องนอนหาแล้วที่เอาก่อนที่ไปขายของจ้ะ เอาสู่พี่น้องฟังให้ไหมจ๊ะ
กินอิ่มปุ๊บก็ไปนอนปั๊บเลยจ้ะ 5 นาที 10 นาทีพอดี นี่ยัง สู้ต่อ
สู้ชีวิตกันอยู่พี่น้อง อย่าให้เว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังอดีตมาเลยเนาะแม่เจี๊ยบ จ้ะ แต่ก็มื้อใดพร้อมสิค่อยสิเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะแม่ ถ้าเว้ามามันน้ำตาไหล สู้ชีวิต สู้ทุกคนนะพี่น้อง ต่อมาก็มาตั้งหลักใหม่
สู้ทุกคนแล้วเนาะพี่น้อง
ข้าวเมิดแล้วจ้า เขาสั่นบ่อิ่มง่ายดอกจ้า
อย่าเป่าสินอนติล่ะ นี่จะสินอนเนี่ย
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ้า เผ็ดแฮง กระเทียมกับเผ็ด
แม่นจ้ะ
มันก็บ่คือกระเทียมบ้านเฮาเนาะ มันน้อยๆ มันได้กินแซ่บ อันนี้กระเทียมซื้อมันเป็นยังไงแม่เจี๊ยบ
กระเทียมใหญ่จ้ะ
แม่น ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ช่องของแม่เพ็ญ Channel เด้อจ้าพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบเด้อจ้าพี่น้อง แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบฮักพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปละจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องจ้า